<coughs> ลาบไม่ใช่ ก้อยขม <laughs> ใช่ <laughs> กูยังชอบเลยเม้น <laughs> ก้อยขมไม่ใช่ <laughs> มึงเม้นมึงไม่ดูหน้าตัวเองกันเลยไอ้เหี้ยมึงบ้านไม่มีกระจกไงวะบ้าบูลลี่คนอื่นเขา ก้อยขม <laughs> หนักกว่าลาบอะไรเงี้ย <laughs> เข้าไปส่องโปรไฟล์มันแค่ อย่างก็ตัววอลลัส <laughs> ไม่ได้ว่าไอ้เหี้ยอย่างก็ตัววอลลัสอ่ะโอ้ โห ไม่ดูหน้าตัวเองเลยไอ้เหี้ย ไอ้ตัวเม้นต์เนี่ยโอ้โห โอ้ตัวเลย โอ้ตัวซีเยเลยไอ้พวกเนี้ยโอ้ มีการไปเม้นบูลลี่คนอื่นโอ้โหไม่ดูสภาพเบ้าหน้าตัวเอง โอ้กูจะเชื่อจริง มึงส่องกระจกดูว่าถ้าส่องกระจกแล้วกระจกไม่บอกอะไรก็กระจกแปดเหลี่ยม <laughs> ไอ้เหี้ย